สวัสดีครับผมไพศาลจีรานันตรัตน์นะครับแห่งเพจ ZERO Energy ที่ปรึกษาด้านไฟฟ้าและพลังงานประสบการณ์กว่า 30 ปีวันนี้มาพบกับซีรีส์เรื่องมาตรการอนุรักษ์พลังงานนะครับในโรงงาน 50 โรงงานที่ประสบความสำเร็จจริงนะครับวันนี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับเรามาดูว่าในโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมีมาตรการอนุรักษ์พลังงานอะไรที่ทำได้บ้างนะครับ นะมาดูมาตรการที่1นะมาตรการที่1นี่เป็นมาตรการ แยกสวิตช์และปิดไฟในเวลาไม่ใช้งานนะครับ นะเราดูรูปทางซ้ายมือเนี่ยก่อนปรับปรุงเนี่ยนะครับเราพบว่าโรงงานเนี่ยมีหลอดไฟติดอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมมีหลอดฟลูออเรสเซนต์ติดอยู่ข้างผนังเนี่ยในเวลากลางวันนะซึ่งเราพบว่าในช่วงเวลากลางวันตรงนี้พื้นที่ตรงนี้มันไม่ต้องเปิดหลอดไฟอยู่แล้วเพราะว่าแสงสว่างจากพระอาทิตย์มันมาส่องมาอยู่แล้วนะครับแต่เราก็พบว่ามันไม่สามารถที่จะปิดได้เพราะว่า สวิตช์ไฟเนี่ยมันไป1สวิตช์ที่เปิดตรงนี้มันไปใช้งานร่วมกับหลอดไฟหลอดอื่นที่จำเป็นต้องใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการตรงนี้เองก็ง่ายๆเลยครับทำการแยกสวิตช์ครับทำการแยกสวิตช์ออกมาต่างหากเลยว่าสวิตช์ไฟตรงนอกอาคารตรงนี้ข้างผนังเนี่ยคุณก็ติดแยกสวิตช์แยกออกมาเลยนะครับเป็นสวิตช์สำหรับมันโดยเฉพาะนะมาตรการนี้ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรแต่สามารถประหยัดได้ 80,172 บาทต่อปีไม่ได้หมายถึงผลประหยัดจากหลอดไฟหลอดเดียวนะแต่ว่ารวมๆแล้วทั้งหมดที่เราเดินสำรวจโรงงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มาตรการเนี่ยทำให้เกิดผลประหยัดได้ 80,000 กว่าบาทเลยนะครับมาดูมาตรการต่อไปนะครับ มาตรการที่2นะเป็น ของระบบปรับอากาศนะระบบปรับอากาศเนี่ยเราพบว่าในห้องทำงานตรงนี้นะครับ ว่ามันมีการตั้งอุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศอยู่ที่ 28 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้มีคนนั่งทำงานนะมันเป็นพื้นที่ที่แบบต้องควบคุมอากาศให้มันต่ำกว่า 30 องศาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ทำการปรับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก 28 องศาเป็น 30 องศาเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็ทำให้เครื่องปรับอากาศมันทำงานน้อยลงแล้ว นะมาตรการตรงนี้เนี่ยไม่มีการลงทุนแต่ประหยัดพลังงานได้ 65,610 บาทเลย นะครับ นะอันนี้เป็นการปรับเพิ่มอุณหภูมิของห้องคอมเพรสเซอร์ room 2นะครับซึ่งตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเลขจริงหมดนะเพราะว่า report พวกนี้ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราต้องนำเสนอให้กับเจ้าของโรงงานก็ดูว่าด้วยว่าสิ่งที่เรา หามาตรการอนุรักษ์พลังงานแล้วเนี่ยนะคำนวณแล้วได้ผลประหยัดเท่าไหร่เราต้องส่งให้เขาดูด้วยนะครับให้รองรับว่าความถูกต้องนะครับตัวเลขนี้ก็ เป็นผลประหยัดที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ มาตรการต่อไปนะเป็นมาตรการติดโฟมที่กระจกนะครับเราเดินสำรวจทั่วโรงงานเลยนะครับว่าในพื้นที่ไหนมีศักยภาพในการ ประหยัดพลังงานอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างระบบปรับอากาศหรือระบบลมหรือระบบไอน้ำเนี่ยนะครับในตรงนี้เราพบว่ามาตรการเนี่ยนะครับ เราพบว่า มีแสงแดดภายนอกห้องส่องเข้า ห้องปรับอากาศนะคือมันมีแสงแดดส่องเข้าไปในห้องที่มีติดตั้งเครื่องปรับอากาศทำให้ความร้อนจากแสงแดดเนี่ย ทำให้ในห้องแอร์ในห้องมันทำงานหนักนะครับสิ่งที่เราแนะนำก็คือคุณก็ ลดความร้อนจากภายนอกที่จะส่องเข้าไป ในห้อง ที่มีแอร์อยู่นะครับโดยการติดโฟมนะครับเราก็ไปแค่ซื้อฉนวนติดโฟมนะโฟมก็เหมือนโฟมธรรมดาที่เราใช้ ลอยกระทงอ่ะนะครับเอาโฟมเนี่ยแผ่นโฟมเป็นสี่เหลี่ยมนะครับมาติดที่ผนังติดที่ผนังกระจกอ่ะติดที่กระจกอ่ะ ตัวโฟมเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติเป็นฉนวนอยู่แล้วพอเรามาติดที่กระจกปั๊บเนี่ยความร้อนที่มันจะส่องผ่านกระจกเข้าไปสู่ในห้องเนี่ยความร้อนลดลงนะครับตรงนี้เนี่ยลงทุนซื้อโฟมมาเนี่ย 1,944 บาทเองนะครับ ประหยัดพลังงานในระบบปรับอากาศได้ 15,809 บาทต่อปีนะครับก็คืนทุนภายใน 0.12 ปีคุณเห็นไหมมาตรการพวกนี้มันเป็นมาตรการง่ายๆนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะมองข้ามมันไปเท่านั้นเอง นะครับ นะก็มาดูมาตรการต่อไปมาตรการต่อไปนี่ยกเลิกการใช้เครื่องปรับอากาศบริเวณทางเดินนะครับ นะฝั่งซ้ายมือเนี่ยก่อนปรับปรุงคุณเห็นว่าตรงนี้มันเป็นทางเดินของอาคารนะครับแล้วก็มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศบริเวณทางเดินเพราะว่า มันมีความร้อน จากข้างนอกเนี่ยนะครับ ผ่านผนังกระจกเข้าไปในทางเดินนะ สิ่งที่เราแนะนำก็คือว่าคุณก็ความร้อนที่ผ่านผนังเข้าไปเนี่ยคุณก็ติดบานเกล็ดซะนะครับติดตั้งอุปกรณ์บังแดดบริเวณทางเดินเนี่ย ติดตั้งบังแดดไม่ให้ความร้อนมันเข้าไปแล้วก็พอติดตั้งอุปกรณ์บังแดดแล้วเนี่ยคุณสามารถจะลดการใช้งานของเครื่องปรับอากาศหรือว่า เปิดแอร์ปิดแอร์ได้เลยนะครับตรงนี้ลงทุนติดตั้ง บานเกล็ดเนี่ยบังแดดเนี่ยลงทุนไป 140,000 บาทแต่ประหยัดพลังงาน ในระบบปรับอากาศได้ 122,518 บาทต่อปีเลยนะคืนทุนไปใน 1.14 ปี ก็ถือว่าลงทุนแล้วคุ้มค่าภายใน 1 ปีเศษๆนี่ถือว่าดีมากแล้วนะดีมากนะครับแล้วคืนทุนเร็ว นะครับ มาตรการต่อไปนะครับมาตรการสุดท้ายละเป็นมาตรการหุ้มฉนวนไอน้ำนะในโรงงานก็มีการใช้ไอน้ำอยู่บางส่วนนะครับตรงนี้ก็ฝั่งซ้ายเนี่ยก่อนปรับปรุงเราก็พบว่าท่อไอน้ำเนี่ยตรงนี้มัน มันไม่ได้หุ้มฉนวนนะครับแล้วก็ต้องหุ้มฉนวนแหละนะครับเพื่อลดความร้อนสูญเสียที่ออกมาจากท่อที่มีไอน้ำอยู่ข้างในนะครับลงทุนติดตั้งฉนวนในระบบไอน้ำไปเนี่ย 50,000 บาทนะครับ ประหยัดพลังงานได้ 110,328 บาทต่อปีนะครับคืนทุนไปใน 0.45 ปีหรือว่าครึ่งปีก็คืนทุนแล้วนะครับ ก็ถือว่าจะเห็นว่าใน 4-5 มาตรการตัวอย่างที่ผมนำเสนอเนี่ยประหยัดได้ หลายแสนบาทต่อปีแล้วนะครับจากเห็นมาตรการตรงนี้มาตรการที่เรา ลดพลังงานสูญเสียที่เราอาจจะมองข้ามไปเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นซีรีส์ของโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับพบกับ EP ต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ